แม่ผู้ใหญ่ค่ะ
อ๋อได้ยินยังไงเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราเรามารอดูทนายแกจะมาวันนี้
มีคน โอ้ ถึงกับทนายต้องมาแจ้งตีมาแถลงข่าวแทนเลย
อ่าเดี๋ยวจะมาดูว่าจะทำไง
เกี่ยวกับเรื่อง
เรื่องรถสามล้อ
อ๋อ
อ้าว
เออ
มีรถสามล้อก็เอาอีกแล้ว
ว่าผม
ที่จริงที่จริงก็ไม่ได้ไม่
เอาเดินไหม เอาเดินเหมือนแต่เก่าไหม <laughs> ไม่ต้องมีอะไรเลย
เออตัดตีนเห็ดเลยเหรอให้แม่ผู้ใหญ่เดิน
เออ ไม่ใช่ เดินทุกคนนี่แหละมันจะเหนื่อยไหม
เงียบเงียบเงียบ
อืมอืม อะไรกัปตันประเด็นอะไรคะที่ว่าเลยเหรอ
หืม ครับผมนั่นแหละประเด็นเนี่ยผมได้ยินข่าวแว่วๆเมื่อกี้
อืมไม่เป็นไร
ว่าผู้ใหญ่ว่าพ่อผู้ใหญ่โดนอีกแล้วผมเลย
อืมใช่ใช่
รอถาม
อะไรก็มันก็โดนไปหมดนั่นแหละค่ะเนาะ
อืม
เออ
คนเดียวคนคนเดียวเนาะ
คนเดียวคนเดียวไม่มีใครหรอกค่ะประเทศนี้ก็มีคนเดียว
คนเออ คนคนเดียวเนาะ
<laughs>
ประเทศกอกๆนี่มีอยู่คนเดียว
มีคนเดียวที่ปวด
<coughs> แล้วแม่ผู้ใหญ่ทำไมไม่บอกให้ผู้ใหญ่เรียกประชุมว่าเป็นอะไร
อ๋อเรียกทำไมคะไม่จำเป็น
เอาลูกบ้านเราก็เรียกมาว่าเจ้าจะให้ทำอย่างไง
ไม่ค่ะไม่เดี๋ยวเอ่อวันนี้แล้วก็เอ่อ
ล่ะ
เอ่อเพราะว่าพ่อผู้ใหญ่ก็ไอ้คิดไว้นานแล้วไม่ใช่ว่าเราจะอันนั่นเดี๋ยววันนี้ก็จะไปเอ่อชวนเพื่อนๆไปเอ่อมอบไอ้
เออ
นี่นะคะรถ รถไอ้สามล้อน่ะไปวัดเลย
อ๋อเอาไปวัดเลยโอเคครับ
อ้าว
อ๋อพระจะขี่
คือไม่เอาแล้ว
พระขี่ได้บ่ <laughs>
เอาไปไว้เพื่อประโยชน์อะไรก็ได้
โอ้ถูกต้องโอเค
เออเออโอเคโอเคโอ้เยี่ยมเยี่ยมคือไม่เอาแล้วเนาะ
โอเค
ประโยชน์ส่วนรวมไม่ค่ะอันนี้ก็คือแบบมัน เขาก็บอกว่ามาในนามเราเฉยๆแต่ว่าที่จริงนะเขาอยากจะมอบให้วัด
อืม
แต่เขาคนนั้นไม่รู้ทำไมอะไรไปแจ้งอะไรมากมายเนาะ <chuckles>
เออ
อืม
ประมาณนั้น
อืมเดี๋ยวเราก็รอแล้วก็จะไปเอ่อมอบไอ้รถนี่ค่ะเป็นเอ่อเอาไปไว้ที่ใช้ที่วัดเขาจะเอามาใช้อะไรก็ได้
เนาะ
อืม จะมาซื้อของอะไรไปไหนมาไหนได้เนาะ พาพระไปเนาะ
อืมแล้วแต่อันนี้ก็ มันก็เป็นส่วนรวม
คือมอบ มอบให้เป็นของวัดไปหรือเปล่าหรือว่ายังไง
อืมเป็นส่วนรวมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีเราดูทนายมาอีก
ทนายจะมาวันนี้เนาะ
ก็คือว่าเดี๋ยวนี้ทนายจะเข้ามาใช่ไหมครับ
เข้ามา อืม
แต่ตอนนี้ทนายกำลังไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดอยู่เหรอคะ
อ๋อ
แกบอกว่าสิบโมงก็น่าจะมาถึงนี่
เมื่อกี้แกไลฟ์สดบนรถแก
อ๋อสิบ
อืม
ไม่ได้ดูตั้งแต่ไลฟ์สดบนรถเลย
โมงมาถึงนี่เนาะ
ได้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 
อืม
น่า
มีอะไรไหมครับ
ก็รอลุ้นตอน
จะได้นะ
ฮะ
มีอะไรไหมครับ
ก็ไม่มีค่ะก็เราก็พากันไปนู่นแหละ
มี มีอะไรทานไหมวันนี้มีอะไรทานไหมครับวันนี้
อะไรทานมีค่ะมีมีมี
อืม
ไม่ทำเมนูอะไรมา
เอฟซีลุงจิมมี่เอ่อไข่พะโล้ค่ะตอนอ่าค่ำๆเย็น
เอฟ ซี พ่อนี่ต้องไข่พะโล้ทุกทีเลย
ๆเออก็ถามแกสิ
แม่ผู้ใหญ่ กินกินได้นะครับ
ทำไมพ่อต้องไข่พะโล้อ่ะ
ฮะ
กินได้นะครับ
พ่อ
กินได้ทำไมถึงเป็นแบบนี้จัง
นี่ครับพอกินแบบนี้อ่ะ
โอ้สาวๆเขาจะปอกแบบนี้เหรอครับ
แม่จะกิน
สาวๆเหรอ
อืม
ให้กัปตันกินเลยไม่ <laughs> ชอบสับปะรด
อืม
โดนแล้วเนี่ย
<laughs> กินน้ำแล้วมันจาง
เฮ้ย
ครับ
มันขาด
แม่ผู้ใหญ่ก็
วันนี้เราก็พากันไปวัดนะเดี๋ยวรอไอ้ทนายมาก่อน
อ๋อพอทนายมาเสร็จเราก็จะไปที่วัดกัน
อืม
อืม
แล้วก็นำรถไปที่วัดด้วย
จ้าเพื่อความสบายใจ
วัดไหนครับ วัดผาแอกหรือภูหลวง
วัดภูหลวงค่ะเพราะว่าที่นั่นพระอาจารย์ก็มีรถไถนะคะ
วัดภูหลวงเนาะ โอ้ใช่
แล้วก็เอารถอันนี้ให้แกไปเลย
ไม่ใช่รถอีแท็กบอ
เดี๋ยวจะได้เอาไว้ใช้อเนกประสงค์นะคะ
รถอีแตนรถอีรถอะไรรถไถนาเดิน
อีแท็ก
รถอีแต๊กเออ
ตามเขาเรียกนะ
รถอีแท็ก
อืมรถอีแตน
<coughs> เขาเรียกว่าอีแตน
ต่อไปก็เพื่อนก็จะได้ขับคันนี้เนาะบัดนี้เนาะเอ้ยแบบเท่เลย
รถอีแตน รถป้าแตน
แบบเท่เลยนะคะ
เพราะว่าเวลาเพิ่นสตาร์ทเพิ่นต้องใช้มือ
จะได้บรรทุกใส่ของเนาะ
หมุนกว่าจะสตาร์ทได้
อันนี้ก็พ่อผู้ใหญ่ก็หัดขับเฉยๆนะไม่ได้ว่าจะเป็นของตัวเองทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาจะมอบให้วัดอยู่แล้วค่ะพี่อ๋อ
<clears throat>
อ
อืมื
ม
แค่เป็นตัวแทนหมู่บ้านรับไว้
ความจริง
อ
เฉยๆ
โอเคครับโอ
ืม
เออเรื่องของเรื่องนะ
เค
ไม่ใช่ว่าเป็นของพ่อผู้ใหญ่หรอกค่ะ แต่ที่จริงแล้วเราจะไปมอบอยู่วัดอยู่แล้วเราก็ลองขี่ดูเฉยๆว่ามันดีหรือเปล่ามันอะไรหรือเปล่าประมาณนี้
เผื่อบางทีคนที่ต้องไปช่วยพระที่วัดเป็นพ่อผู้ใหญ่ก็จะได้ขับเป็น
<laughs>
แม่ผู้ใหญ่ก็ไปได้ถ้าขับเป็นแล้ว
ใช่ค่ะ ใครขับก็ได้ค่ะหมดทั้งหมู่บ้านนี่แหละ <chuckles>
จ้ะ
มางั้นไปเอามา
ใครใครจะสมัครเป็น
ไปเอาอะไร
รถ
พนักงานขับรถ
โอ้ย หมอก็เนาะ
ไม่ก็ขับใครขับก็ได้เนาะ
ใครขับก็ได้เอาไปไว้ที่วัด้ถ้าพระอาจารย์ใช้ก็เอาไปหมดแล้ว
ใครขับก็ได ถ้าป้าคำใสขับไม่ได้หรอก มันกลัวตกรถ
<laughs>
<laughs> ขี่ไม่เป็น
ขับง่ายขับง่ายกว่ามอไซค์อีกน่ะ
รถมันสามล้อ
ก็ง่ายอยู่ค่ะแม่ผู้ใหญ่ก็ขับเป็น
ติดลมติดลม ไม่มีการเลื่อนไม่มี
แต่มันไม่
ขับอยู่เมื่อ
การล้ม
ไม่ล้มเนาะ
เช้า
มันไม่ล้มมีสามขา ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พอดีเลย
อืมใช่ค่ะใช่ ใครจะไปบ้างล่ะไปไอ้วัดนะ
จำ
แล้ว
ก็รอทนายนี่แหละรอทนายก็มาก็ไปกันหมดเลยนะ
ทนายมามาที่นี่ก่อนหรือว่าเข้าวัดเลยครับ
มาที่นี่ก่อนค่ะ
อ๋อโอเค
มาที่นี่ก่อนแล้วก็ฟังทนายพูดแล้วก็
เราก็รู้ว่าจะไปตอนไหนเนาะ
แกบอกว่าสิบโมงก็จะมาถึงที่นี่
อ๋อแสดงว่าใกล้แล้วแหละ
อื
อืม
ม
เอางั้นเราก็เคลียร์โต๊ะค่ะ
ตกลงรถก็เป็นของวัด
ค่ะเอาไปถวายวัดเพราะว่าเจ้าของเขาก็โทรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้เจ้าของโทรมาแล้ว
เออ
เอาอะไรนะคะแม่ใหญ่ไปถวายวัด
ถวายวัดอยู่แล้ว รถสามล้อค่ะ
โอ้สามล้อเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเขาตั้งใจถวายวัดอยู่แล้วค่ะ
โอ้
อืม
นะคะ
อันนี้พ่อผู้ใหญ่ก็รับในนามหมู่บ้านเฉยๆ
เป็น เป็นเป็นตัวแทนรับมอบ
อืมเป็น
เป็น
ผ่าน
ตัวแทนอ่าจ้ะ
ตัวแทน อืม
ก็สาธุด้วยนะคะ กับ เอฟ ซีนะคะ
ค่ะเราก็ไปเอาบุญด้วยกันนะคะวันนี้
ใช
โอ้โห
่ อ่า
อืม
เห็นไหมที่จอดอยู่สะพานนั่น เนาะโอ้สงสารเลยผมนะ
เออ โอเคไหมลุงจิมมี่เนาะ
โอ้ย ผมไปส่ง
ถ้าถ้ามันมี
<laughs>
อาหาร
สามล้อคันนี้โอเคมากเลยเนาะ
พระอาจารย์เพื่อจะ
โอเคโอเค
เพราะว่า
สตาร์ทติด
อืม
เพื่อจะหมุนเต๊กเต๊กเต๊ก
ตึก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 
ไม่พอดีได้ใส่ของไปด้วยแล้วก็อ่ามีพระที่นั่งไปด้วยกัน
แม่ผู้ใหญ่ดีใจมากเลยค่ะวัน
เนาะ
ได้
นี้นะกัปตัน
อา
ครับ
ดีใจแล้วปลื้มใจที่จะได้ทำบุญแบบ
โอ้บุญใหญ่นะนี่บุญใหญ่นะนี่
นี้มากๆเลย ค่าบุญใหญ่แล้วก็ เอฟ ซี ก็ได้บุญใหญ่เหมือนกับเราด้วย
ครับ
นะคะ
ใช่
เราก็พากันไปถวายนะคะ
รถสามล้อจักคัน
หนึ่งคันค่ะ
บ่อันอันอ๋อเพิ่นเอามาสามคันบ่เมื่อวานนี่
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยหนอ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยไม่รู้ถ้าก็ไม่รู้แล้วเลี้ยวเลี้ยวไปซะ
เออ ก็คันสีแดงนั่นแหละ
คันคันเมื่อวานนี่มอบให้พระแต่ว่า แม่ผู้ใหญ่เป็นผู้รับแทน
รับตัวแทนรับแทนเมื่อวานนี้
เป็นตัวแทนรับแทน
อ่า
แต่ว่าจริงๆเราจะมอบให้พระอยู่แล้วล่ะค่ะ
อืม แต่เราก็เอามาลองมาใส่น้ำมัน
มาลองขับลองดู
ใส่น้ำมัน
เราเราจะถวายวัดไหนจ๊ะแม่
วัดภูหลวงค่ะ เพราะว่า
วัดภูหลวงภูหลวงค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเพื่อนมีรถไถเดินตามที่เก่าๆแล้วไง
รถ
เพราะว่าเพิ่นไกล
ก็เลย
รถแท็กไอ้แท็ก
เนาะเพิ่นไกลเนาะ
ใช่ไกลนู่นค่ะ
ต้องมาบิณฑบาตแต่เช้าก็เดินมาก็ไกล
จ้าไกลมาก
สองสามกิโลเนาะก็ไกลอยู่
ขี่รถไถแล้วก็คันนั้นก็กว่าจะสตาร์ทได้นี่ก็ลำบากมากเลยนะ
โอ้กว่าจะติดได้ก็ลำบากนะคะลำบากจริงๆค่ะ
อืม นั่นแหละ อ๋อโอ้ก็สาธุด้วยแล้วเพื่อนมีสามล้อโอ้
เราก็เลยเป็นห่วง สาธุเราก็ไปเอาบุญก้อนใหญ่วันนี้นะแม่ผู้ใหญ่ว่าแล้ว
ครับผม
ค่ะใช่บุญใหญ่เลย
แล้วจะชวนยูทูบเบอร์ไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
อืมแจ๋วเลย
โอเคเดี๋ยวรอตอนทนายมาเนาะ
ค่ะรอทนายมาอีกที
จะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ อันนี้ก็อัปเดตคร่าวๆก่อนเนาะแม่ผู้ใหญ่ก็มาแจ้งข่าวนะครับ
จะอัปเดตคร่าวๆก็เท่านี้เนาะค่ะเนาะ
ว่าเดี๋ยวเราก็จะเตรียม
จะเรา
ก็คือ
รถ
ก็จะไปทำบุญด้วยกันมอบรถให้
นำไปถวายที่วัด
ทนายมาก่อนเนาะทนาย
วัดภูหลวงพระอาจารย์สมบัติค่ะ
ค่ะ
ยังไงฝากกด
เก็บ
จ้า
ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ
มาก่อนเนาะเราจะไปมอบให้ทนาย
<coughs>
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไปด้วยแล้วก็
จ้ะ
ทนายไปด้วยเพื่อจะได้เป็นหลักฐานไงคะเนาะหลายๆคน
ยูทูบเบอร์ก็ไปทุกคนหลายๆตานะคะ
<laughs>
ว่าไปมอบให้พระอาจารย์สมบัติภูหลวงค่ะ
สวัสดีครับ
จ้าจ้า
วันนี้จะมีการอ่าทำบุญเนาะ
ทำบุญ
จ้ะ
ทำบุญทำบุญเนาะแต่มอบรถสามล้อที่ได้
ทำบุญค่ะทำบุญ ดีใจมากๆและได้ทำบุญวันนี้นะคะ
ที่ผู้ใหญ่ได้รับมอบมาเมื่อวานเนาะครับเนาะจะไปถวายวัดนะครับผมสวัสดีครับ
จ้ะ
แม่ตกลงเจ้าของเขาเขาให้เอ่ยนามไหม เจ้าของเขาเนี่ยไม่ได้เอ่ยใช่ไหม
เอ่ยนาม
เขาให้เอ่ยไหม
เอ่ยเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อคุณอะไรครับ
คุณนรินทร์นะคะ อยู่
คุณนั่นเลย
คุณนาริน
นอร์เวย์ค่ะตอบได้เลย
นอร์เวย์
โนเวย์
ค่ะว่าคุณนรินทร์
แล้วก็โทรมาแล้วว่ารถคันนี้นะมอบให้วัด
คุณนาริน
ถวายวัดนะ
โทรมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถวายวัด
ถวายวัดเอ่อภูหลวงเลยนะคะ
โอ้โห ขนคิงลุกเลย
จ้า
เพราะว่า
เราก็จะได้บุญก้อนใหญ่กันเนาะ
เพราะว่าเท่าที่ผมไปส่งอาหารรถเพื่อนรถอีแต๊กจะจอดอยู่ตรงสะพาน
ฟังลุงจิมมี่พูดเลย
คลิปนี้ก็
ฟังว่าลุงจิมมี่
เออ
จบลงแค่
เห็นเนาะ
เวลาสตาร์ทนี่
นี้นะคะ